มันเป็นคำถามที่สิ้นคิดมาก ทีเล็กอ่ะเป็นบรรพบุรุษของไก่ในยุคก่อน
Closed doors, I'm a fool for your love.
Hello what's up guys สวัสดีครับผมโซแบงค์นะฮะ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการคำถามโลกแตกครับผม รายการนี้จะเป็นรายการที่สรรหาคำถามต่างๆนานามา ก็คำถามที่ถกเถียงกันมายาวนานมากว่ามันมันคำตอบมันควรจะเป็นอะไร อย่างเช่น ไก่ไข่อะไรเกิดก่อนกัน นั่นแหละฮะ <laughs> ดีดนิ้วไม่ดังนั่นแหละฮะ วันนี้เราจะมาในคำถามไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันครับผม ก่อนอื่นเลยที่ผมหายไปนานๆนี่ก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้หายไปไหนนะ ผมป่วย เนี่ยก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่ยังมีไออยู่ แต่คืออาทิตย์ที่แล้วก็คือป่วยเป็นไข้ไข้หนักมาก ก็ไม่หนักเท่าไหร่ แต่ก็คือทำคลิปไม่ได้ก็นั่นแหละฮะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าฮะ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะเคยโดนถามแหละ เอ้ยไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันวะ บางคนก็บอกว่า เอ้ยไก่เกิดก่อนเด้ ไม่ไก่ไม่เกิดก่อนแล้วไข่จะมาได้ไงวะ แล้วมันจะผลิตไข่ไงวะ บางคนก็บอกว่า เฮ้ยไข่เกิดก่อนดิวะ ถ้าไม่มีไข่ก็ไม่มีไก่เด้ ประมาณนี้ฮะ วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยว่าไก่หรือไข่เกิดก่อนกัน มันเป็นคำถามที่สิ้นคิดมาก บอกเลยว่าสิ้นคิดมากไก่ไข่อะไรเกิดก่อนกัน คือมันเป็นคำถามที่ใครๆก็ตอบได้เด็กอนุบาลก็ตอบได้อะครับ ก็คือเหมือนถามว่า เอ่อ เหมือนถามว่าคนแก่กับเด็กใครเกิดก่อนกันน่ะ พอเก็ตปะ ก็เหมือนกัน ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน ก็ต้องรู้แล้วว่าไก่มันเกิดก่อน ไก่อ่ะมันฟักออกมาแล้วมันก็โตเต็มวัยแล้ว แต่ไข่อ่ะมันเพิ่งออกจากแม่ไก่มา ใครเกิดก่อนรู้ยัง จุ้ยไม่ใช่แล้ว โอเค ไร้สาระพอละ เข้าเรื่องจริงๆกันเลยดีกว่าครับ เอ่อ จากที่ผมไปศึกษามานะ เขาบอกว่ามีทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งอ่ะ เขาค้นพบว่าสารที่ผลิตเปลือกไข่อ่ะ คือมีเฉพาะแม่ไก่เท่านั้นอ่ะที่สามารถผลิตได้ เออ ซึ่งถ้าไม่มีไก่ก็จะไม่มีไข่ประมาณนี้ อ่า เป็นโปรตีนนะ สารโปรตีนที่ชื่อว่า โอเวอร์เซลดีดีนสิบเจ็ด คือเป็นสารโปรตีนที่สามารถตกผลึกได้อย่างรวดเร็วให้กลายเป็นเปลือกไข่ได้ คือเอาไว้ผลิตเปลือกไข่นั่นเอง เป็นโปรตีนที่เอาไว้ทำเปลือกไข่ ก็คือมีเฉพาะแม่ไก่เท่านั้นที่สามารถผลิตได้ ซึ่งจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าถ้าไม่มี ถ้า ไม่มีแม่ไก่ก็คือไม่มีไข่ โอเคปะ นั่นแหละฮะ ก็ตามนั้นเลย ที่มาอีกที่หนึ่งก็เขาบอกว่าไก่อ่ะคือมี ดี เอ็น เอ ที่คล้ายกับ T-Rex ซึ่งเขาบอกว่า T-Rex อ่ะเป็นบรรพบุรุษของไก่ในยุคก่อน ครับผม นั่นก็แปลว่าไก่อ่ะมันเกิดก่อนก็คือ มันมีมาตั้งนานแล้วแหละ ส่วนบรรพบุรุษของมันก็คือเป็นไดโนเสาร์อะไรพวกเนี้ยแล้วมันก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนกลายเป็นไก่ แล้ว ไข่มีมาได้ไง ไข่อ่ะมันมีมาก็คือ มันเป็น การวิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์อ่ะ คือ เพื่อเกิดการ คงอยู่ของเผ่าพันธุ์อ่ะเป็นการวิวัฒนาการเหมือนการขยายพันธุ์อะไรประมาณนี้มันก็เลยมีไข่ขึ้นมาก็ตอนแรกก็จะมีแค่สิ่งมีชีวิตตอน ย้อนไปเมื่อหลายล้านปีก่อนนี่ก็ หลังจากที่มีสิ่งมีชีวิตใช่ปะสิ่งมีชีวิตชนิดแรกของโลกก็คือแบคทีเรีย แบคทีเรียก็จะมาพัฒนากลายมาเป็นเอ่อ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆนานาในยุคปัจจุบันนี้ ก็ สิ่งมีชีวิตแรกมันไม่ได้เป็นไข่เว้ยมันเป็นตัวมันเป็นแบคทีเรียมันเป็นเซลล์เล็กๆอ่ะ เข้าใจไหม สิ่งมีชีวิตมันไม่ได้พรึบขึ้นมาเป็นไข่เลยเก็ตปะ ดังนั้น ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันก็ต้องเป็นไก่แน่นอนฮะ อืม เก็ตกันปะเนี่ยเข้าใจกันไหม โอเค ถ้าไม่เข้าใจก็ ช่างมัน ผมจะไม่พูดอะไรแล้วก็ย้อนๆกลับไปดูอีกทีหนึ่งโอเค คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ฮะนี่ก็เป็น <coughs> รายการแรก เอ้ยรายการแรกที่เป็นทางการของช่องเราครับผมเป็นรายการคำถามโลกแตกโอเคถ้าชอบรายการนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับรายการดีๆมีสาระแบบนี้เจอกันทุกอาทิตย์ครับผม และอาทิตย์นี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผม โอเคครับถ้ามี ข้อมูลอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างได้นะครับผมผมจะได้มาแลกเปลี่ยนความคิดกันระหว่างคุณกับผมโอเคไหมครับ ก็ โอเคครับผมบ๊ายบาย